สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ TOP GEARS แหล่งรวมความมันความเร็วและนวัตกรรมยานยนต์สุดล้ำ วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับความเร้าใจใหม่ล่าสุด Tata Electric Scooter 2025 ใช่ครับ ตอนนี้มันมาถึงไทยแล้ว แอร์ละมันทั้งหล่อฉลาดและแรงพอตัว cut ไปที่ภาพใกล้ไฟหน้า LED ดีไซน์โฉบเฉี่ยว พิธีกร เสียงพากย์ทาทามอเตอร์แบรนด์ยักษ์ใหญ่จากอินเดียได้เปิดตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้าในไทยอย่างเป็นทางการ และเจ้าคันนี้ไม่ใช่แค่รถทั่วไป แต่มันคือไลฟ์สไตล์ที่เคลื่อนที่ได้ ขีดขีดขีด Section 1 ดีไซน์ล้ำยุคทันสมัย พิธีกร เดินชมรอบรถ ดีไซน์คือสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาเรียบหรูโมเดิร์นโฉบเฉี่ยวไปทุกมุมไฟหน้า LED สุดล้ำเส้นสายแอโรไดนามิกและสี two-tone ที่ดูพรีเมียมสุดๆ cut ไปขี่ผ่านสุขุมวิทเยาวราช พิธีกร เสียงพากย์ขนาดกระทัดรัดเหมาะกับการซอกแซกในเมืองกรุงแต่ยังใหญ่พอที่จะดูโดดเด่นเมื่อจอดติดไฟแดง ล้อแม็กดีไซน์สปอร์ตเพิ่มความเท่แบบจัดเต็ม ขีดขีดขีด Section 2 สมรรถนะแรงแบบเงียบๆ พิธีกร ขณะขี่รถ มาดูเรื่องพละกำลังกันบ้างสกูตเตอร์คันนี้แรงไม่ธรรมดามอเตอร์ให้กำลังสูงสุดประมาณ 6.5 กิโลวัตต์เร่งจาก 0 ถึง 40 กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในไม่ถึง 4 วินาที กราฟิกขึ้นข้อมูล ระยะทางลบ 130 กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดลบ 95 กิโลเมตร ชั่วโมง พิธีกร เสียงพากย์วิ่งได้ไกลถึง 130 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้งความเร็วสูงสุดอยู่ที่ 95 กิโลเมตร ชั่วโมงไม่ว่าจะขี่ไปทำงานที่สีลมหรือเที่ยวทะเลที่พัทยา ก็สบาย ขีดขีดขีด Section 3 เทคโนโลยีสมาร์ทขั้นสุด พิธีกร โชว์หน้าจอ TFT มาพร้อมหน้าจอ TFT ขนาด 7 นิ้วเชื่อมต่อบลูทูธได้มีระบบนำทางเปิดปิดโดยไม่ต้องใช้กุญแจและแม้แต่ Cruise Control โชว์แอปบนมือถือแสดงแบตเตอรี่ ระบบติดตามรถ พิธีกร เสียงพากย์แอปมือถือช่วยให้คุณเช็คสถานะแบต ติดตามพิกัดรถหรือปลดล็อกจากระยะไกลสะดวกสุดๆ เวลาจอดในห้างหรือตลาดกลางคืน ขีดขีดขีด Section 4 แบตเตอรี่และการชาร์จประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พิธีกร โชว์ที่ชาร์จบ้าน การชาร์จนั้นง่ายมาก เสียบปลั๊กบ้านธรรมดาใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมง ก็เต็มพร้อมลุย cut ไปภาพธรรมชาติขี่รถในสวน ไม่มีควันพิษ พิธีกร เสียงพากย์ประหยัดค่าน้ำมันไปได้เยอะและช่วยลดมลพิษให้กรุงเทพมหานครของเราน่าอยู่ยิ่งขึ้น ขีดขีดขีด สรุปคุ้มไหม ใช่เลย พิธีกร ขี่รถเข้าพระอาทิตย์ตก Tata Electric Scooter 2025 คือคำตอบของคนรุ่นใหม่ที่ต้องการรถสวยแรงฉลาดและประหยัดสำหรับราคาต่ำกว่า 90,000 บาทบอกเลยว่าคุ้ม พิธีกรชี้กล้อง พิธีกร ถ้าคุณคิดจะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้านี่แหละคือตัวเลือกที่คุณต้องลอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม TOP GEARS แล้วคอมเมนต์